อันนี้เรียกว่า Queen Cheese ค่ะข้างในเป็นครีมชีส นี่เราสั่งอีกตัวนะคะ ชื่อว่า Salt and Chewy นะคะ เขาบอกว่าแป้งมันจะมีความหนึบกว่า Original นะคะเวอร์ชัน เงางามปะ เงางาม เงางามแบบเหมือนแบบเส้นผมของผู้หญิงที่แบบยาวสลวย อันนี้ดี คือบอกก่อนนะคะว่า เป็นคนชอบกินขนมปังแบบ พวก sourdough พวกแบบที่ยีสต์อย่างนั้นอะเหนียวเหนียวอย่างนั้นอะ ไม่ใช่เหนียวสิเอาใหม่ ที่มันจะหนึบหนึบ อันเนี้ยถูกต้อง 100% ส่วนครีมชีสนะคะ โดยรวมอร่อยแต่ว่าเราอาจจะเป็นคนที่ติด ชอบกินครีมชีสแบบเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะ อันนี้ก็เลยจะมีความหวานแต่พอแป้งมันเค็มอยู่แล้วอ่ะครีมชีสหวานมันก็เลยถูกต้อง ใครยังไม่มารีบมาซะนะคะ คนเยอะมาก นี่ขนาดตอนนี้แค่10:30นะ คนแบบนั่งกันแบบครึ่งร้านแล้วอะ ถ่ายรูปสวย ให้คะแนนหินขัดสีเขียวอันนี้10,000คะแนนเต็มพัน ให้ไปเลย1 ล้านคะแนน Everything next time to bloom, so do you.
ไปเข้าน้ำแป๊บเดียว
อืม แน่นเชียร์